ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่ที่ถนนช้อปปิ้งย่านช้อปปิ้งนะครับที่มีห้างสินค้าเยอะมากนะครับของกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับตรงนี้เป็นหน้าห้างพาวิเลียนนะครับเป็นห้างที่ หรู ว่างั้นนะฮะเพราะว่ามีแบรนด์เนมอยู่เยอะแยะไปหลายแบรนด์เลยนะครับสำหรับห้างนี้นะคนชอบแบรนด์เนมก็แนะนำกันเลยนะที่นี่นะครับ พาวิเลียนนะครับ ก็มาช้อปปิ้งได้นะครับ ที่น่าสนใจคือนี่ครับหน้าห้างพาวิเลียนนะครับจะมีร้าน ขนมปังนะชื่อว่า The Loft นะครับ เป็นของ อ่าท่านมหาเทนะครับ มูฮัมหมัดนะครับอ่าอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ อ่าอันนี้เป็นร้านขนมปังของมหาเทนะครับ The Loft ก็อยู่หน้าห้างพาวิเลียนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกห้างหนึ่งนะครับ ตรงนู้นก็มี เอช แอนด์ เอ็ม ด้วย เขามีห้างเยอะมากครับแถวนี้ อันนี้ หน้าโรงแรมแกรนด์มิเลเนียมนะครับกัวลาลัมเปอร์ จุดนี้ครับเขามีป้ายบอกว่าเราอยู่ห่างอะไรบ้างนะฮะ Children's Square สองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
แล้วก็ที่เห็นนั่นนะครับเป็นสถานีรถไฟโมโนเรลนะครับของกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับตรงนี้เป็นสถานี Bukit Bintang นะครับ ส่วนรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับที่เห็นเป็นเส้นทางก่อสร้างตรงนี้นะฮะเขากำลังทำรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่